วัด Channel นะฮะอย่างน้อยก็คือขอบคุณช่องนี้ด้วยนะครับที่เข้ามาบุกทัวร์ให้ผมนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พี่เขาด้วย
เสียงดังฟังชัด
เห็นเขาต้องพาหายไปกระทู้มาหาเนาะ
อันนี้อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือไม้กันสั่นของป้าแตนนะครับ
กันซ้ำมาใส่เลย
ภาพไม่ชัดเหรอคะ ภาพชัดดีนะคะ
เออป้าแตน ป้าแตนอยากได้ไม้ไม้กันสั่นอันใหม่ไหมถือถือก่อน
อันนี้มันส่งมาให้ป้ายังใช้ไม่เป็นเลย
ก็
อ่า
จ้า
อันนี้พอแก้ขัดได้อยู่เนาะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะอ่า
พี่เป้นะพัน
อยากจะช่วย
ซื้อมาให้ป้าแตนแล้วอันนี้ป้าแตนป้าแตนสิพระราชทานพี่เป้ต่อ
โอเคเนาะถ้าใครอยากจะสนับสนุนป้าแตนเนาะป้าแตนก็ยัง
ซื้อแบบนี้นะคะนี่นี่ให้ป้าแตน
อ่ะชูชูใหม่อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ชูใหม่
นี่ค่ะ
อ่า ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะช่วยป้าแตนเนาะก็
นี่นะคะ
เนี่ย
อ่าแล้วป้าแตนกับสิ
ป้าป้าแตนบอกว่าอยากได้รุ่นนี้
พระราชทานตัวนี้
รุ่นนี้คืออะไรท่าน
เท่าไรท่าน ขึ้นหลายราคาน่ะ
รุ่นนี้ก็คือ ดี เจ ไอ Mobile สี่ ครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วป้าแตนสิพระราชทานตัวนี้ส่งต่อพี่เป้ค่ะ
โอเคนะครับเด้อ นะครับครับ
ขากเด้นี่นะเนาะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ
ของผู้ใดห้องข้างในห้องบอก
นี่มันต้องเอารุ่น